เจาะรูกล่องโฟมปลูกผักยังไงดี ให้มีขนาดเท่ากัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ มีคนถามอังอังเข้ามาว่า เวลาซื้อกล่องโฟมมาไว้ปลูกผักไฮโดรโปนิกที่สวนที่ร้านเขาเจาะรูมาให้ หรืออังเจาะเอง วันนี้อังจะมาบอกวิธีเจาะรูกล่องโฟมง่ายๆสำหรับคนที่อยากรู้นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าอังใช้เป็นกล่องโฟมมือสองจากร้านอาหารทะเลแถวบ้านค่ะ เลยได้มาแบบฝาไม่มีรู ดังนั้นเราเลยจะต้องเจาะรูเองเพื่อใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ วิธีการเจาะรูฝากล่องโฟม อังอังจะใช้วิธีที่ง่าย ที่ทุกคนก็ทำได้เลยค่ะ คือการใช้แท่งเหล็กแบบในคลิปที่เป็นวงกลม รนไฟร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนและเราจะใช้เจาะรูกล่องโฟมตามในคลิปเลยค่ะพี่ๆง่ายไหมล่ะคะ แล้วเราก็จะได้รูที่ฝากล่องโฟมแบบขนาดที่เท่ากันทุกรูเลยค่ะ แต่วิธีนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ทุกคนเราต้องใจเย็นๆนะ แต่ว่าถ้าใครต้องการความรวดเร็วนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีอื่นได้ พี่ๆคนอื่นใช้วิธีไหนกันบ้างในการเจาะรูฝากล่องโฟมเพื่อปลูกผักไฮโดรโปนิกกันบ้างคะคอมเมนต์มาแชร์เคล็ดลับดีๆให้กันบ้างนะคะ